สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตร จะมาพา เอฟ ซี ไปดูเครือกล้วยนะคะ ย่าหน่อยปลูกกล้วยตานีไว้ว่ามันจะเป็นลูกใหญ่ลูกโตขนาดไหนย่าหน่อยจะพา เอฟ ซี ไปดูนะคะ กล้วยตานีนะคะ เอฟ ซี ย่าหน่อยก็จะพาไปดูจ้า ได้มาก็จะเอาไปแบ่งกับเพื่อนบ้านกินนะคะ เพราะว่ากินคนเดียวกินไม่หมด ต้องเอามาแบ่งๆเพื่อนบ้านนะคะ บรรยากาศบ้านย่าหน่อยนะคะ ช่วงนี้ฝน เอ่อ ฝนหายตกแล้ว เพราะว่าเอ่อมันจะหมดหน้าฝนแล้วนะคะ มันมันมันเริ่มแดดเริ่มหนาวแล้วนะคะ เริ่มแดดเริ่มลมแล้วย่าหน่อยจะพา เอฟ ซี ไปดูสวนกล้วยนะคะ ผลงานของย่าหน่อยนะคะ เอฟ ซี จะพา เอฟ ซี ไปดูผลงาน โอ้กล้องกล้องก็ดวนหน้าดวนหลังอยู่ค่ะ เอฟ ซี ดูสิคะ กล้วยคอหักคอพับ นี่ย่าหน่อยก็จะพามาดูกล้วยนะคะ กล้วยตานีย่าหน่อยสองเครือ อยู่ข้างบนนั่นพอดีตำแล้วนะคะ ย่าหน่อยก็จะตัดลงมาแบ่งกันไปตำนะคะ เอฟ ซี แดดร่มลมตกแล้วก็ออกสวนออกที่นานะคะ นี่นี่คือบรรยากาศหลังบ้านนะคะ นี่ย่าหน่อยก็จะไปตัดกล้วยให้ดูนะคะ นี่มันหักลงนะคะนี่ มันหักลง ย่าหน่อยก็จะตัดกล้วยให้ดูนะคะ บรรยากาศที่หลังบ้านนะคะนี่ ย่าหน่อยก็จะตัดให้ดูมันมีสองเครือค่ะ มีสองเครือย่าหน่อยก็จะเอาเครือหนึ่ง ตัดก่อนนะคะ นะคะ เอฟ ซี ไม่ขาดนะคะไม่ขาด ได้แล้วจ้า กล้วยตานีย่าหน่อย ได้ทั้งปีได้ทั้งกล้วย จะไปแบ่งกันตำนะคะ เอฟ ซี มะเขือก็มีค่ะ เอฟ ซี ไม่ค่อยไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันพอดีตำแล้วย่าหน่อยก็จะเอาไปตำนะคะกล้วยกล้วยอองก็เครือหักแล้วนะคะมันจะแก่ไหมคะ เอฟ ซี เครือกล้วยได้สองเครือนะคะนี่นี่ย่าหน่อยก็จะได้ตำกล้วยนะคะวันนี้ จะพา เอฟ ซี ไปเก็บมะเขือคืนอีกนะคะ เก็บมะเขือคืนอีกย่าหน่อยก็จะไปตำกินเองแล้วก็ไปแบ่งเพื่อนๆตำด้วยนะคะ มากับเอ่อปากแปรสามแสบปากแปรปากแปรมาตรงนี้จ้า ซีต้ามาหา เอฟ ซี หน่อยจ้า มาหา เอฟ ซี หน่อย นะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ ซีต้าเออ ปากแปร ซูก้า ซูก้า เห็นไหมคะ ช่วงนี้จะผอมหน่อย เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวนะคะนี่ แต่แข็งแรงมาก วิ่งทั้งวันนะคะ เดี๋ยวย่าหน่อยก็จะไปตัดมะเขือนะคะ ตัดมะเขือไป ตำใส่ด้วยนะคะ วันนี้ว่างๆก็พา เอฟ ซี มาดูบรรยากาศ หลังบ้านย่าหน่อยมีอะไรบ้าง มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะเนาะ พา เอฟ ซี มาดู นี่ ย่าหน่อยก็จะตัดมะเขือ เก็บลูกมะเขือ หาหาที่ตั้งขากล้องด้วย เก็บมะเขือไปใส่ตำด้วยนะคะ เอาไปตำใส่กล้วยนะคะ ตำใส่กล้วยใส่ ตะไคร้ มะขามเปียก มีอะไร หลายๆอย่าง ตะไคร้ใส่แล้วมันก็จะไม่ไอ ถ้าไม่ใส่ตะไคร้นี่มันจะมีไอนะคะตำมะ ตำกล้วยนี่ เราก็ต้อง ตะไคร้ ใส่แล้วก็มะขาม แล้วก็ มะเขือคืน ก็จะไปตำ แล้วก็ จะพา เอฟ ซี มาดู ย่าหน่อยทำประตูไว้ตั้งแต่เที่ยวก่อนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าหน่อยจะพา พาชมสวนหลังบ้านนะคะ ชม มุมหลังบ้านนะคะ นี่ประตางประตูประตูย่าหน่อยทำเสร็จแล้วแต่ว่าถนนถนนยังไม่ได้ทำกะว่าหน้าแล้งก็จะเทคอนกรีต ที่ถนนที่ย่าหน่อยรีวิวให้ดูเที่ยวก่อนนี้ก็ทำไว้แล้วนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แข็งแรง เผื่อว่ามาข้างหลังก็จะได้เข้าง่ายนะคะ บรรยากาศ ประตูย่าหน่อย ก็จะประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวหน้าแล้งก็จะเทคอนกรีตไปตามนี้นะคะ เอฟ ซี พา เอฟ ซี มาดูนะคะแดดร่มลมตก แล้วหาชมสวน ชมมุมหลังบ้านนะคะ ถ้าไม่ลงคลิปลงอะไรก็คิดถึง เอฟ ซี ก็เลยมาอยากมาทักทาย เอฟ ซี ค่ะ คลิปนี้ก็ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างเนาะ เอฟ ซี ย่าหน่อยก็ จะพาชม อย่างละเล็กน้อย แต่ละวันนะคะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ มดแดงกัดแขนนะคะนี่ เอฟ ซี นี่ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ